แปมเคยบ่นอยากดูละครเพลงกับเขา ตั้งแต่สมัยที่บินอยู่สายการบินเก่า ตอนนั้นเราลงฮาวายและ แอล เอ เธออยากถึงขนาดจะให้เขาตีตั๋วจับเครื่องไปดูที่บรอดเวย์นิวยอร์กด้วยกัน ถึงจะเข้าข้างตัวเองอย่างไรคณิตก็ยอมรับว่าเธอคิดถูกแล้วที่เลิกกับเขาไปแต่งงานกับหมอคนนั้น ถึงเธอจะให้เวลาเขาอีกหนึ่งปี เขาก็ยังไม่อาจจะเลิกกับแหม่มได้อยู่ดี ป่านนี้เธอคงจะเลี้ยงลูกยังมีความสุขอยู่ที่อุบล ตามฐานะของเมียผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจำจังหวัด เวลานี้ ยามที่ลมหนาวหวีดหวิว และเขากำลังคิดถึงเธออยู่คนเดียว เพลงที่เธออยากให้เขาเขียนและอยากให้เขาร้องเพื่อเราสองคน เขาได้เขียนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เขายินดีที่จะเล่น แต่ใครเล่า จะมาเฝ้า